สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกเดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้าคูโบต้ามหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเข้ามาพูดคุยนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ มีรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นใดนะคะ และก็มีความประทับใจอย่างใดเนาะค่ะเนาะได้เลือกใส่รถคูโบต้านะคะ ตอนนี้เดินทางมาฮอดหน้าบ้านเพิ่นแล้ว ซึ่งนะคะลูกค้านะคะเปิดร้านค้าเนาะค่ะเดี๋ยวกินข้าวนำเลยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะพร้อมไปค่ะถ้าพร้อมเข้าไปนำกันเลยปะ ค่ะลูกค้าซื้อว่างใดค่ะ
ชื่อปัญญาคำค่าครับ
ค่ะ เป็นหยังเราคือได้เลือกใช้รถคูโบต้าค่ะ มีผู้ใดแนะนำมาก่อนหน้านี้บ่
ก็ คนอยู่ในหมู่บ้านนี่ครับเพิ่นแนะนำว่า มันดีแล้วก็ อะไรก็หาง่ายศูนย์ก็อยู่ใกล้บ้านนะครับ แล้วก็
ค่ะ ก็เลยเลือกใช้คูโบต้าเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือได้เลือกเป็นตัว
แม่นครับ แม่นครับ
L4018 SP ค่ะ
มันพอดีไหมครับมันลงไร่ลงนาก็สิบ่มันบ่จมนะ มันบ่ใหญ่โพดมันบ่น้อยโพดนะครับ
ค่ะ ในลักษณะงานเรามาใช้นี่มาใช้ส่วนตัวบ่คะหรือว่ารับจ้างพร้อม
ก็ส่วนมากสิใช้ส่วนตัวแหละครับเพราะว่า อยู่หมู่บ้านนี่มันเพิ่นก็มีเกือบซุหลังคาเรือนนะครับเพิ่นก็แนะนำให้
อื ม
ประมาณนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเลือกซื้อเป็นของตัวเองแล้วก็มาใช้ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะในการใช้งานประหยัดน้ำมันดีบ่คะ
แม่นครับ อันนี้ผมก็เพิ่นก็ว่าเนาะเพิ่นก็ว่ามาเพิ่นก็ว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็
รุ่นนี้
ผมก็บ่ทันได้นั่นดอกผมก็เราแต่มามันก็นั่นครับเดี๋ยวบ่ทันลองคักปานใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าการใช้งานนี่ก็คือสมรรถภาพโอเคบ่ค่ะ
ก็โอเคครับก็ตามที่ไปลองนำเพิ่นมานะครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเนาะค่ะเนาะมีลูกค้าท่านอื่นๆนะคะที่เพิ่นอยากมีรถเป็นของตัวเองจั่งคือของลูกค้านะคะ
ครับ
อยากแนะนำว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
ก็ สิก็บอกว่าดีแหละครับ <laughs> ก็บอกว่าดีก็ส่วนมากเพิ่นก็ใช้แต่คูโบต้านะ ผมมันเป็นรถตลาดพร้อมเนาะครับ อะไรก็หาง่ายศูนย์บริการก็ใกล้ก็คือว่าล่ะครับ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน